ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณนาทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะติดตามกันเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยกลับมาโดดเด่นสดใสอีกครั้งนะคะหลังจากที่ดอกเบี้ยนั้นคาดการณ์กันว่าน่าจะชะลอการขึ้นแล้วก็อัตราผลตอบแทนบอนด์ยิลด์พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นก็ปรับตัวลดลงด้วยเป็นใจทำให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีกลับมาพังงาดอีกครั้งเพียงแค่ค่ำคืนเดียวหลังจากเมตารายงานกำไรดีขึ้นเนี่ยนะคะคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กรวยกลับมากว่าสี่แสนล้านเลยทีเดียวค่ะนี่เป็นหน่วยเงินบาทนะ
ค่ะ อืม อ่าแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับเข้ามาในผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนบ้านเก่าไตรมาสสี่ปี
อ๋อ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายกลุ่มอุตสาหกรรมมีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ แต่การปรับลดลงไปไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเขาจะไม่ฟื้นนะ
ค่ะ
ดังนั้นเองในช่วงเบรกที่สองเดี๋ยวคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วยนะคะ ถึงในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน รวมไปถึงโอกาสในการลงทุนกับหุ้นในตลาดหุ้นกันด้วยค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ยังคงไม่มีประเด็นอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ นอกเหนือจากการติดตามธนาคารกลางต่างๆ ที่ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะ
ค่ะ มาติดตามกันบ้างนะคะเรื่องราวที่จะช่วยผลักดันทิศทางเศรษฐกิจโลกให้เติบโตกันมากยิ่งขึ้นช่วงนี้ต้องยอมรับเลยเศรษฐกิจไทยนะคะอ้างอิงเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะถ้าเราลองมาดูปีนี้
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ค่ะจะเห็นได้ว่าโอกาสการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนั้นมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ร้อนแรงเลยทีเดียวหลังจากที่ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวต่างประเทศมากขึ้นคนในประเทศจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจฟื้นตัวค่ะดูได้จากตัวเลขอะไรมีการเปิดเผยตัวเลข พี เอ็ม ไอ ทั้งภาคการผลิตภาคบริการในเดือนมกราคมของจีนนะคะล่าสุดทั้งการผลิตการบริการออกมาดีขึ้นมาดูตัวเลขบริการกันดีกว่าที่เปิดเผยออกมาในวันนี้นะคะทางด้านของชัยซิน เอส แอนด์ พี Global ระบุบอกว่า พี เอ็ม ไอ ภาคบริการหรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนั้นปรับตัวดีขึ้นค่ะแต่ระดับ ห้าสิบสองจุดเก้า ในเดือนมกราคมจากระดับ สี่สิบแปด ในเดือนธันวาคมบ่งชี้ถึงการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จ่ายและการเดินทางท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวหลังจากที่ยกเลิกมาตรการควบคุมโควิดเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนั้นเป็นการขยายตัวครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนและสอดคล้องกับการที่สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนได้รายงานไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าภาคบริการนั้นพุ่งขึ้นแต่ระดับ ห้าสิบ สี่จุดสี่ จากระดับ สี่สิบเอ็ดจุดหก ค่ะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะคะ ส่งผลทำให้ความเชื่อมั่นภาคธุรกิจดีดตัวดีขึ้น แต่ระดับสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีด้วย เรามาดูกันบ้างดีกว่าท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวนี่นะคะ ดูได้จากอะไร ปริมาณการเดินทางของผู้โดยสารทางรถไฟเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นการรายงานข้อมูลจากบริษัทรถไฟแห่งประเทศจีนนะคะ ที่ระบุบอกว่าในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา ยี่สิบสอง มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นั้นมีการเดินทางสูงถึง หนึ่งร้อยสอง ล้านครั้ง มากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่อยู่ที่ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ล้านครั้งค่ะ ซึ่งทำให้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าความต้องการเดินทางที่อัดอั้นอยู่มันทำให้คนจีนออกมาเดินทางกันมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันเดี๋ยวจะเตรียมแผนกันด้วยนะคะ โดยที่มีการเตรียมการเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกข้อจำกัดสุดท้ายในการเดินทางข้ามพรมแดน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจีนมีการกำหนดนะคะจำนวนผู้ที่เดินทางระหว่างจีนกับฮ่องกง ตอนนี้เตรียมการค่ะที่จะเปิดให้สามารถเข้าพรมแดนได้อย่างเป็นรูปแบบได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน เปิดทางให้กรุ๊ปทัวร์เดินทางสู่ฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าได้เป็นครั้งแรกด้วย ซึ่งไทยเดี๋ยว หก กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ
ข่าวบอกว่าตอนนี้ยอดจองกรุ๊ปทัวร์ที่มาเที่ยวไทยเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะที่ฮ่องกงเขาก็ฟื้นการท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้มีข่าวออกมาล่าสุดบอกว่าจะแจกตั๋วเครื่องบินฟรี
อืม
ห้าร้อยบาท ห้าแสน ใบนะคะจะเป็นการแจกผ่านตัวแทนสายการบินหรือว่าตัวแทนบริษัทท่องเที่ยว
ค่ะ อ่า
ใครที่เตรียมจะไปเดี๋ยวรอดูเลยนะคะแน่นอนฝากฝั่งของจีนหรือว่าแม้แต่ฮ่องกงกำลังเร่งฟื้นเศรษฐกิจโดยใช้ภาคการท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งประเทศที่ดูเหมือนว่าจะมีความกังวลนะคะ ก็คือทางด้านของอินโดนีเซียค่ะก่อนหน้านี้อินโดนีเซียเขามียอดส่งออกสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ แต่พอช่วงไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การส่งออกเริ่มมีทิศทางที่ชะลอลงค่ะ สืบเนื่องมาจากนะคะราคาพลังงานที่มีการปรับตัวลดลง หรือว่าแม้แต่สินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลงด้วยค่ะ โดยทางด้านของผลสำรวจรอยเตอร์บ่งชี้นะคะ การขยายตัวของเศรษฐกิจอินโดนีเซีย มีแนวโน้มชะลอตัวลงในไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์และพลังงานที่ปรับลดลงส่งผลกระทบต่อการส่งออกและเศรษฐกิจทั่วโลกที่ถดถอยค่ะ อาจทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงอีกในปีนี้ อินโดนีเซียนะคะมียอดการส่งออกสูงเป็นประวัติการณ์ที่ สองจุดเก้าสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้แรงหนุนจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งช่วยหนุนค่าเงินรูเปียนะคะ และทำให้บัญชีเดินสะพัดของประเทศดีขึ้นแต่มูลค่าการส่งออกชะลอตัวลงในช่วงปลายปีค่ะ เนื่องจากราคาสินค้าปรับตัวลง นักเศรษฐศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ ที่ได้รับการสำรวจคาดการณ์โดยเฉลี่ยว่าเศรษฐกิจของอินโดนีเซียอาจขยายตัว สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะ หลังจากขยายตัวรายปีแข็งแกร่งที่สุดในรอบ หนึ่ง ปีในไตรมาสที่ สาม ทั้งนี้หากเศรษฐกิจขยายตัวในอัตราดังกล่าวนะคะ ก็จะถือเป็นการเติบโตที่ชะลอตัวที่สุดในรอบ หนึ่ง ปี อินโดนีเซียค่ะจะเปิดเผยข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ สี่ถึงหกจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเทียบเป็นรายไตรมาสนะคะ คาดการณ์ว่า จี ดี พี ในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจชะลอตัวลงนะคะ เหลือ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โดยลดลงจาก หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเศรษฐกิจที่อ้างอิงเกี่ยวกับการส่งออกเนี่ยถือว่ามีการชะลอตัวลงนะคะหลายๆประเทศเลย อย่างเกาหลีใต้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันหลังจากที่เศรษฐกิจโลกนั้นเติบโตช้าลงแล้วก็จ่อเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะอย่างที่เรารายงานกันไปนะคะว่าตอนนี้จับตาเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน
ค่ะ
ซึ่งขณะที่เรารายงานกันอยู่นี้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นมีความคึกคักสดใสเกี่ยวกับการเก็งกำไรผลประกอบการแล้วค่ะ ดังนั้นก็เลยเอามารายงานให้คุณผู้ชมฝากกันนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันอยู่ อย่างล่าสุดค่ะทางด้านของ Starbucks เองนั้นนะคะ ระบุบอกว่ากำไรและรายได้ในไตรมาสที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นถูกลดทอนลงไป หลังจากยอดขายในจีนปรับตัวลดลงค่ะโดยทางด้านของคุณ Howard Schultz ซี อี โอ ของ Starbucks นะคะ เปิดเผยบอกว่าไตรมาสแรกของงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นระยะเวลา สิบสาม สัปดาห์สิ้นสุดณวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ทางการจีนได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิดเป็นศูนย์ ทำให้การแพร่ระบาดครั้งใหม่เนี่ยส่งผลทำให้สาขาของ Starbucks ในจีนต้องปิดทำการมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย สาขา จากทั้งหมด หกพันเก้าสิบ สาขาในช่วงที่มีการระบาดสูงสุดรอบล่าสุดนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยไปกดดันทำให้ยอดขายปรับตัวลดลง ในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นยอดขาย Starbucks เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากลูกค้าให้ใช้จ่ายมากขึ้น โดยซื้อ gift card ในช่วงเทศกาลวันหยุดสูงเป็นประวัติการณ์ถึง สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ส่งผลทำให้ในไตรมาสที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น Starbucks รายงานกำไรและรายได้ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการเอาไว้ เนื่องจากอุปสงค์ในต่างประเทศที่ลดลงกระทบต่อยอดขายนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูการประกาศผลประกอบการนะคะ อีกหนึ่งบริษัทค่ะ Amazon ที่ต้องบอกว่าในช่วงไตรมาสที่ สี่ ผลประกอบการดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะคะ แต่ว่าในปีนี้อาจจะต้องลุ้นค่ะ เพราะว่าน่าจะดีขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ Amazon นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีการประกาศผลประกอบการของเขาเองนะคะ ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันด้วยนะคะ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้ค่ะ แต่ว่าในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะต้องดูกันด้วย เพราะเขามีการคาดการณ์กันว่ารายได้นั้นอาจจะปรับเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะบริษัท Amazon เปิดเผยรายได้ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าสอง แสนล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ของ Refinitiv นะคะ มีการคาดการณ์กันไว้ที่ หนึ่งจุด สี่ห้าสี่สอง แสนล้านดอลลาร์ค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนะคะ ราคาหุ้น Amazon ดีดตัวขึ้นในการซื้อขายนอกเวลาทำการที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กช่วงเช้าวันนี้ แต่ว่าราคาหุ้นอ่อนแรงลงในเวลาต่อมาค่ะ หลังจาก Amazon มีการคาดการณ์นะคะ ว่ารายได้ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ค่ะ จะเพิ่มขึ้นเพียง สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองหก แสนล้านดอลลาร์ ขณะที่ตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์นอกจากนี้ Amazon ยังมีการเปิดเผยด้วยนะคะ ว่ารายได้จากธุรกิจบริการ Amazon Web อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ที่ สองจุดหนึ่งแปดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ ยอดขายจากร้านค้าออนไลน์ Amazon ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ และรายได้จากการโฆษณาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก หมื่นล้านดอลลาร์ สูงกว่าตัวเลขที่คาดการณ์กันไว้นะคะที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามแปด หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ
ไปดูกันต่อที่ Alphabet กันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะมีการเผยกำไรและรายได้ต่ำกว่าประมาณการนะคะ ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้น NASDAQ มีการปรับตัวลดลงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับตัวเลขการรายงานในค่ำคืนวันนี้นะคะ มีการรายงานจากทางด้านของ Alphabet บริษัทแม่ของ Google ที่เปิดเผยกำไรและรายได้ต่ำกว่าคาดในไตรมาสที่ สี่ ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของ Alphabet นั้นร่วงลงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์นอกเวลาทำการซื้อขายตั้งแต่ช่วงเช้าในตลาดโซนเอเชียนะคะ โดยที่กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์ห้าเซนต์ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ของ Refinitiv คาดการเอาไว้ที่ หนึ่งดอลลาร์สิบแปดเซนต์และรายได้อยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ เจ็ดจุดหกห้าสาม หมื่นล้านดอลลาร์ รายได้จากการโฆษณาบน YouTube นะคะ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ เหลือเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าหก พันล้านดอลลาร์ค่ะ จากที่คาดการ แปดจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์ รายได้จากธุรกิจ Google Cloud อยู่ที่ เจ็ดจุดสามสอง พันล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ เจ็ดจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์ Alphabet คาดการณ์ว่าบริษัทอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่มขึ้นในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปีนี้ ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ อันเนื่องมาจากการเลิกออฟพนักงานจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งตามที่ประกาศไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นภาพรวมของบริษัทจดทะเบียนที่นำมาอัปเดตฝากกันด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นร้อนกันด้วย แล้วก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะ ก็คือในเรื่องของแวดวงสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีค่ะ วันนี้มีการเปิดเผยมุมมองนะคะ เป็นหุ้นส่วนของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าสหรัฐอาจจะต้องมีการแบนในเรื่องนี้กันด้วย เพราะว่าสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนั้นไม่ใช่สินทรัพย์ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ รวมถึงไม่ใช่หลักทรัพย์กันด้วยค่ะเปิดเผยกันนะคะ จากนายชาลีมังเกอร์ รองประธานบริษัท Berkshire Hathaway ค่ะ แสดงความเห็นในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ได้มีการเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐนะคะ สั่งแบนคริปโตเคอเรนซีเช่นเดียวกับที่จีนดำเนินการ ระบุว่าการขาดการกำกับดูแลทำให้เกิดความเสียหายมากจนเกินไป และทำให้เกิดสถานการณ์ที่เหมือนกับการเล่นพนันค่ะ ซึ่งเขาบอกนะคะว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นไม่ใช่สกุลเงิน ไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ และไม่ใช่หลักทรัพย์ โดยนายมังเกอร์และนายวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ หุ้นส่วนทางธุรกิจได้มีการวิพากษ์วิจารณ์คริปโตเคอเรนซีมานานแล้วค่ะ โดยบอกว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นไม่ใช่สินทรัพย์ที่จับต้องได้ และไม่ใช่สินทรัพย์ที่สร้างรายได้ด้วยโดยนายมังเกอร์เขาระบุด้วยนะคะว่าแบบอย่างที่น่าสนใจ สอง ประการ ที่อาจเป็นแนวทางให้สหรัฐออกมาตรการบางอย่าง ประการแรกก็คือการที่จีนห้ามการซื้อขายจับคู่คำสั่งออกโทเค็นและอนุพันธ์ของสกุลเงินเสมือนอย่างเข้มงวด และประการที่สองค่ะ ก็คือตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ รัฐสภาอังกฤษได้สั่งห้ามการซื้อขายหุ้นสามัญใหม่ต่อสาธารณะทั้งหมดและคงมาตรการดังกล่าวต่อเนื่องประมาณ หนึ่งร้อย ปี สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานด้วยนะคะว่ามูลค่าของตลาดคริปโตเคอเรนซีร่วงลงมากกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนราคาบิตคอยน์ซึ่งเป็นสกุลเงินคริปโตนั้น ถือว่าเป็นสกุลเงินคริปโตที่ใหญ่ที่สุดของโลกด้วยนะคะร่วงลงหนักถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ปีนี้อาจจะเป็นปีหนึ่งนะคะที่สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีรวมไปถึงบิตคอยน์นั้นเริ่มกลับมาดูดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถกลับไปที่จุดสูงสุดเดิมได้ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็คาดหวังกันละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ยังไม่เคยขายจากช่วงที่ผ่านมานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของคุณอีลอน มัสก์นะคะ ดูเหมือนว่าความมั่งคั่งจะเริ่มกลับคืนมาแล้วละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาวางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ Money Delivery พร้อมเสิร์ฟข่าวสารด้านการเงินตรงที่หน้าจอคุณ พบกับ World Roundup อัปเดตข่าวสารทั่วโลกแบบเรียลไทม์ Insight ทุกเรื่องราวการลงทุนที่เหนือกว่าเศรษฐกิจทั่วไป สุด Exclusive กับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านการเงินการลงทุนระดับประเทศ ทันสถานการณ์กับทางเลือกการลงทุนที่ทันสมัย พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น สิบหก
ห้ามพลาดกีฬาเด่นกุมภาพันธ์ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ Lakers พบ Warriors วันอาทิตย์ สิบสอง กุมภาพันธ์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีสดที่ True Vision ทาง True Sport หนึ่ง ช่อง หกหกหก ศึกอเมริกันฟุตบอลซุปเปอร์โบว์ครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกนาฬิกาสามสิบนาทีสดที่ True Vision ที่เดียวทาง True Sport หนึ่ง ช่อง หกหกหก เทนนิสหญิงดูไบแชมเปี้ยนชิพเริ่มวันอาทิตย์ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สิบห้านาฬิกาสดที่ True Vision ที่เดียวทาง True Tennis ช่อง หกเจ็ดศูนย์ ครบทุกกีฬาชั้นนำระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม หรือที่ True Shop Lotus Makro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
การประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนบ้านเราช่วงไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บางอุตสาหกรรมอาจจะทำให้นักลงทุนนั้นอกสั่นขวัญแขวนกันไปได้นะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับในเรื่องของทั้งผลประกอบการ หรือว่าแม้แต่อย่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์มีการตั้งสำรองไว้สูงกันด้วยนะคะ ดังนั้นเองทิศทางผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไตรมาสที่หนึ่งสำหรับปีนี้นะคะ รวมไปถึงการหาจังหวะโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทย วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
ทีนี้พอมองย้อนกลับมาในบ้านเรากันบ้างเศรษฐกิจก็ดีแล้วแหละ ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็มีการปรับตัวฟื้นขึ้นแล้ว แต่อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนเลยก็คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ไตรมาสสี่ที่ผ่านมาที่มีการประกาศออกมาหลายๆกลุ่มก็ก็แย่ลงไปเหมือนกันนะคะ เราประเมินยังไงกันบ้างเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไทยบ้านเรากันนะคะ
ครับคุณวิมลวันอันนี้ผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าถ้ามาดูช่วงนี้เนี่ยนะครับคือภาพใหญ่เนี่ยนะครับพอประชุมเสร็จผ่านไปแล้วประชุมธนาคารกลางต่างๆมันผ่านไปแล้วเนี่ย ในส่วนของสไลด์ที่ผมขึ้นมาก็คือในส่วนของวันประกาศงบนะครับในส่วนของงบไตรมาสที่สี่นะฮะเราจะเห็นได้ว่าจากในรูปเนี่ยนะครับตัวงบของบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีการประกาศหลักๆเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็คือช่วงปลายสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็จะทยอยประกาศนะครับไปจนถึงเกือบสิ้นเดือนเลยนะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยนะครับข้อสังเกตนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คือเราเห็นตั้งแต่กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับประกาศงบนะครับกำไรออกมาเนี่ยนะครับหลายๆบริษัทนะครับในกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามีการตั้งสำรองนะครับเพิ่มขึ้นอันที่สองนะครับงบเนี่ยนะครับของธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาต่ำคาดนะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับงบออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่นักวิเคราะห์เนี่ยก็มีการทำพรีวิวผลประกอบการนะครับก็คือช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ากลุ่มพลังงานตั้งแต่กลุ่มต้นน้ำนะครับกลุ่มพลังงานอย่างปิโตรเคมีโรงกลั่นเนี่ยนะครับ quarter สี่เนี่ยงบไม่ค่อยดีนะครับก็คือบางบริษัทเนี่ยกลับมาขาดทุนนะครับทั้งในส่วนของสต็อกน้ำมันนะครับที่อาจจะออกมาไม่ดีนะครับในส่วนของตัวภาพของ Impact นะครับในส่วนของตัวราคาพลังงานที่เริ่มปรับลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาดูนอกจากกลุ่มพลังงานเนี่ยกลุ่มพวกเกษตรนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกราคาหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยนะครับ งบนะครับใน quarter สี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นช่วงที่ราคาพวกสินค้าเกษตรเนี่ยปรับลงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นช่วง low season ของฤดูกาลส่งออกนะครับ
ค่ะ
ก็กำไรของกลุ่มเหล่านี้นะครับใน quarter ที่สี่เนี่ยจะออกมาไม่ดีนะครับกลุ่มที่คิดว่ากำไรจะออกมาดีส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเปิดเมืองนะครับอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มโรงแรมนะครับที่เห็นการฟื้นตัวของกำไรเพราะว่าอันนี้เขาจะชัดเจนเลยว่า quarter สี่เนี่ยรัฐบาลบ้านเราเนี่ยนะครับก็เดินหน้าเปิดประเทศนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้ส่วนของหุ้นในกลุ่ม domestic play เนี่ยนะครับทิศทางกำไร quarter สี่เนี่ยยังดูดีอยู่นะครับก็โดยรวมสรุปนะครับผมคิดว่าแบบนี้ครับจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงรายงานงบเนี่ยแหละครับ sector ใหญ่ๆนะครับอย่างกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปว่ากำไร quarter สี่ไม่ดีเนี่ยนะครับก็เป็นตัวกดดันทำให้อาการเคลื่อนไหวของบ้านเราเนี่ยแนวต้านสำคัญจะอยู่บริเวณเนี่ยนะครับเลยยังเห็นว่าภาพของหุ้นไทยที่ไม่ไปไหนเนี่ยนะครับก็คือเป็นเพราะว่า sector ใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่คาดหวังว่าจะดันให้ทะลุเนี่ยมันมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ
อืมแล้วเราประเมินไหมคะว่าในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแนวโน้มจะเป็นยังไงกันบ้างหลังที่เราเจอไตรมาสสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวลดลงไปในหลายกลุ่มเลยนะคะไตรมาสหนึ่งของปีนี้เราประเมินยังไงกันบ้างล่ะคะ
ครับ อ่าจริงๆอย่างนี้ครับคือเราเพิ่งมีการทำ earning preview ในส่วนของ งบนะครับในส่วนของงบ quarter สี่แล้วก็กำไรปีสองสามนะครับ จากในรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพของเมื่อกี้เกริ่นมาแล้วว่า quarter สี่เนี่ยงบกลุ่มไหนจะดีไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดกลับมาดูในในส่วนของปีนี้กันบ้างนะครับ sector ที่คิดว่ากำไรเนี่ยจะออกมาเติบโตเนี่ยนะครับในฝั่งซ้ายมือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเปิดเมืองนะครับอย่างท่องเที่ยวโรงแรมนะครับอ่าแล้วก็อย่างในส่วนของกลุ่มพวกเปิดเมือง domestic play อย่างกลุ่ม media ไอ ซี ที นะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวรับเหมาก่อสร้างนะครับกลุ่มการเงินนะครับ sector เหล่านี้นะครับเราคิดว่าภาพของกำไรในปีนี้เนี่ยตั้งแต่ quarter หนึ่งแล้วก็ทั้งปีเนี่ยนะครับทิศทางจะยังดีอยู่นะครับคือเราประเมินว่ากำไรตลาดนะครับในปีสองห้าหกหกเนี่ยจะเติบโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ key driver หนุนนะครับหรือ sector ที่หนุนเนี่ยก็จะมาจากกลุ่มเปิดเมืองนะครับซึ่งถามว่าปัจจัยที่หนุนกำไรนะครับในกลุ่ม domestic play เนี่ยหลักๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับเอ่อเราประเมินว่าทางกสิกรเนี่ยเราคิดว่า จี ดี พี growth ไทยเนี่ยนะครับจะเติบโต สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้รวม upside จากการที่จีนเปิดประเทศเร็วกว่าคาดนะครับ อันที่สองนะครับผมคิดว่า driver หลักรอบนี้เนี่ยจะมาจากภาคการท่องเที่ยวนะครับในส่วนของเศรษฐกิจไทยนะครับอันที่สองก็คือในส่วนของภาค consumption นะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าจีนเปิดประเทศรอบนี้เนี่ยเร็วกว่าที่ก่อนหน้าเนี่ยตลาดคาดว่าจะเปิดประเทศช่วงครึ่งปีหลังปีนี้แต่ไปมาเนี่ย รอบนี้เปิดแปดมกราคมดังนั้นเนี่ยมันทำให้ในส่วนของ assumption นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับที่ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับตลาดเนี่ยนะครับประเมินก่อนหน้าเนี่ยอยู่แถวๆยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าล้านเนี่ยผมคิดว่ามันมี upside ส่วนเพิ่มจากนักท่องเที่ยว ที่อาจจะเข้ามาเยอะนะครับอันที่สองคือการเลือกตั้งนะครับอันนี้เขาจะชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับมี มีการผ่านร่างกฎนะครับซึ่งใน ส่วนของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลาย quarter ที่หนึ่งหรือว่า quarter ที่สองนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยตามสถิติเนี่ยนะครับตัว รัฐบาลเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็มักจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงทั้งก่อนการเลือกตั้งแล้วก็หลังการเลือกตั้งนะครับเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการสะพัดพอสมควรตรงนี้เนี่ย เรามองว่าก็จะบวกกับภาคการบริโภคนะครับก็โดยรวมสรุปนะครับผมคิดว่า ปีสองสามเนี่ยนะครับ sector ที่เกี่ยวข้องกับ domestic play เนี่ยจะเด่นนะครับส่วน sector ที่เกี่ยวกับ global play นะครับกลุ่มพลังงานกลุ่มส่งออกเนี่ย ทิศทางกำไรเนี่ยนะครับน่าจะชะลอครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ชมกอล์ฟเอเชียนทัวร์ครั้งแรกที่กาตาร์เปิดฉากฤดูกาลใหม่ ด้วยทัพโปรกอล์ฟชั้นนำระดับแชมป์ร่วมประชันฝีมือ ชิงเงินรางวัล สองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ จากสนามโดฮากอล์ฟคลับ รอบแข่งขันวันแรกวันพฤหัสบดี สิบหก กุมภาพันธ์ สิบเจ็ด นาฬิกา รอบแข่งขันวันที่สอง วันศุกร์ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบเจ็ด นาฬิกา รอบแข่งขันวันที่สาม วันเสาร์ สิบแปด กุมภาพันธ์ สิบหก นาฬิกา รอบแข่งขันวันสุดท้าย วันอาทิตย์ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สิบห้า นาฬิกา ทาง True Sport ห้า ช่อง หกแปดสี่ ครบทุกกีฬาชั้นนำระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม หรือที่ True Shop Lotus Makro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะชวนคุณผู้ชมมาหาช่องทางการลงทุนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ หลังจากที่ตอนนี้เรารับรู้กันแล้วในเรื่องของสถานการณ์ดอกเบี้ยทั่วโลกว่าน่าจะมีทิศทางการปรับขึ้นนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่เขาบอกว่าเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะสามารถทำได้ใกล้กรอบเป้าหมายกันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐกันด้วยค่ะ เพราะว่าทางด้านของ เอ็ม เอฟ ซี นะคะได้มีการเตรียมออกตราสารหนี้คุณภาพสูง สามารถ ไอ พี โอ กันได้ในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยทางด้านคุณธนาโชติรุ่งสิทธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอฟ ซี จำกัดมหาชน เปิดเผยนะคะว่า เอ็ม เอฟ ซี ได้เห็นโอกาสการลงทุนครั้งใหม่ในตลาดตราสารหนี้สหรัฐ เตรียมเสนอขายกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี ยู เอส Aggregate Bond Fund หรือว่า เอ็ม ยู Bond ลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูงในประเทศสหรัฐอเมริกา ในจังหวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวค่ะ พร้อม ไอ พี โอ กันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะโดยกองทุนนี้นะคะจะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศ ประเภท Feeder Fund มีนโยบายลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว ก็คือกองทุนนะคะ เจ พี Morgan Fund ยู เอส Aggregate Bond Fund ค่ะ ซึ่งจะมีนโยบายนะคะการลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐ สี่ กลุ่มย่อยที่มีคุณภาพด้วย โดยกองทุนดังกล่าวนะคะมีความเสี่ยงอยู่ในระดับ สี่ ทั้งนี้กองทุนรวมมีการแบ่งชนิดหน่วยลงทุนเป็น สอง ชนิดค่ะ ชนิดแรกนะคะก็คือการจ่ายเงินปันผลสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่ต้องการรับผลตอบแทนจากเงินปันผล และชนิดที่สองก็คือชนิดสะสมมูลค่าสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่ต้องการรับรายได้จากส่วนต่างการลงทุน ลงทุนขั้นต่ำครั้งแรกและครั้งถัดไปเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ตราสารหนี้โลกก็ถือว่าจะสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนนะคะไปศึกษากันเพิ่มเติมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ยังมีความเสี่ยงแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยประเมินแล้วแนวโน้มดอกเบี้ยกำลังจะปรับลดลงในอนาคตข้างหน้านะคะอยู่ในระดับนี้เนี่ยถือได้ว่ามีความน่าสนใจในการลงทุนแหละค่ะไปติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวของใครที่ใช้บัตรเครดิตกันบ้างณปัจจุบันนะคะบัตรเครดิตถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการจับจ่ายใช้สอยนอกเหนือจากการที่จะช่วยลดการสัมผัสต่างๆแล้วนะคะยังสามารถใช้โปรโมชั่นพิเศษโปรโมชั่นดีๆของฝากฝั่งธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินด้วยวันนี้หยิบยกมาฝากกันค่ะทางด้านของบัตรเครดิต ที ที บี นะคะล่าสุดร่วมกับ สิบแปด ร้านอาหารไทยชื่อดังมอบสิทธิพิเศษสุดคุ้มค่ะโดยบัตรเครดิต ที ที บี ร่วมกับร้านอาหารไทยชื่อดังจัดรายการไทยไทยมอบส่วนลดและเครดิตเงินคืนให้กับผู้ใช้บริการ สาม สิทธิพิเศษเมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านและชำระด้วยบัตรเครดิต ที ที บี ทุกประเภทตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะสิทธิพิเศษที่หนึ่งค่ะรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารครบตามเงื่อนไขที่ร้านอาหารที่ร่วมรายการสิทธิพิเศษที่สองรับเครดิตเงินคืนสูงสุดหกร้อยบาทสามนะคะรับแลกเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะยกตัวอย่างร้านอาหารที่เข้าร่วมรายการไทยๆกันบ้างนะคะทางด้านของนาราไทยครูซีนสีฟ้ายกเว้นสาขาบางโพไทยเทเรสร้านขมิ้นเขียวไข่กายกเว้นสาขานิมมานเชียงใหม่ตะลิงปิงบ้านคณิษฐาเดอะเฮอริเทจคณิษฐาแอนด์แกลเลอรี่บ้านเบญจรงค์ปายยกเว้นสาขาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนร้านบ้านหญิงร้านเบิร์นบุษบายกเว้นสาขาทองหล่อร้านรสนิยมโรงสีโภชนาเมธาวลัยสอนแดงแสนแซบหัวปลาช่องนนทรีแหลมเจริญซีฟู้ดยกเว้นสาขาระยองอัญชันคาเฟ่ อันชันเทเรสโอ้
อืม
แต่ละชื่อนี่อร่อยทั้งนั้น
ค่ะ ร้านอาหารไทยๆทั้งนั้นเลยนะคะ และที่สำคัญบัตรเครดิตของ
ค่ะ
ที ที บี สามารถใช้ได้ทุกประเภทเลยกับร้านอาหารที่เราบอกชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้าสี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือในตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยโหในตลาดนี้เยอะมากพอสมควร คือถ้ามาเทียบเรื่องของเม็ดเงินเนี่ย เราพูดกันตามตรงว่าจะสู้กันค่อนข้างยากนะเพราะว่าหลายเจ้านี่ตั้งมานาน
ครับ
แล้วก็มีทุนค่อนข้างที่จะสูง
ครับ ใช่ครับผมทำรถเบนซ์ขายในราคาโตโยต้า
ครับ
ขายของในราคาไม่แพงแต่คุณภาพดีมากๆ